แก้นิดนึงนะคะสามห้าห้าตัวนี้ไม่ได้อยู่ในหมวดของ analysis นะคะ อยู่ในหมวดของ computational นะคะ แล้วก็ตัว control theory เนาะสี่หกสี่ น่าจะอยู่ในหมวดของ analysis นะคะ แก้นิดนึงนะคะสี่หกสี่นี่ตัดทิ้งนะคะ แล้วก็สี่สามแปด
ตัดทิ้งแล้วสองสอง สามห้าห้าอ๋อโอเค
อ๋อ point นะคะ ตัวนี้ต้องอยู่ในกลุ่มของ analysis นะคะ
อืม
นะคะ
สามห้าห้ามีอยู่แล้วนี่
อ่ะ แล้วก็นะคะตัวนะคะ differential Laplace นี่ไม่น่าใช่อยู่ในนี้นะคะ สี่สี่ห้าค่ะ
ทำไมมันแก้เยอะจังครับ
เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ
ทำไมเหรอเออให้ทำ
นี่เขาแจกกระดาษเปล่าด้วยอ่ะ
เนี่ยค่ะ Fourier and Laplace
สองหนึ่งหกเหรอไม่เอาไม่สะใจอ่ะ
ไม่แล้วเขาต้องการให้เราย้ายไปไหน
ลงสองหนึ่งหกก็เต็มแล้ว ไม่มี
วิชาอะไรสองหนึ่งหกไม่เห็นมี
ไม่มี มัน ก็คือปกจะไปลงตัว math pure ไงตัว mathematical logic อาจจะเก็บสองหนึ่งหกไว้ลงตัวบู
อ่ะทีนี้ตัว control นี่จะอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าสมการใน control เนี่ยจะเป็นสมการเชิง
หนึ่งหกก็เต็ม
สี
อนุพันธ์
่
ก็เลยอันนี้อยู่ได้นะคะ ทีนี้นะคะ เนื่องจากว่าเวลาเรานะคะเดี๋ยวครูพูดนิดนึงว่าเวลาเราจะไปเรียนต่อคณิตศาสตร์ประยุกต์เนี่ยนะคะ
สี่หกสี่นี่ก็มา
คือ
Differential
เวลาเราจบปริญญาตรีเนี่ย จริงๆแล้วเราจะยังไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ไปประยุกต์คณิตศาสตร์เนี่ยกับอะไร นะคะ เวลาพูดคำว่าประยุกต์เนี่ยนะคะ ทีนี้นะคะ จะเห็นว่าภาคเราเนี่ยนะคะ มีตัวประยุกต์ นะคะ หรือว่าตัวที่จะไปเป็นพื้นฐานเนี่ย เพื่อให้เราเรียนต่อเนี่ยเยอะมาก นี่ต้องใช้คำว่าเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้เนี่ย คือบางตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่า อย่างเช่นพวก optimization พวก control นะคะ หรือว่าพวก modeling อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่า พี ดี อี เนี่ย หมายความว่า คือเราจะต้องมีในใจ คือเหมือนกับว่าเรียนไปแล้วมีในใจว่าเราชอบ แล้วเราคิดว่าในอนาคตเนี่ย เราอยากจะไปเรียนคณิตศาสตร์ประยุกต์ แล้วประยุกต์กับวิชาพวกนี้นะคะ ถามว่าไม่ลงไปเนี่ยนะคะ เสียหายไหม ไม่ได้เสียหายนะคะ แต่ว่าถ้าลงไปแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เราสบายขึ้น พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ คือเหมือนกับว่าได้ คือได้ผ่านการเห็นมาแล้วนะคะ ไม่ได้แบบอยู่ดีๆไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกแล้วเจอใหม่ของใหม่เลย โอ้เกิดมาฉันไม่เคยเห็นเลยเนี่ย สมการทาง control หรือว่า ความสัมพันธ์หรือว่านะคะทฤษฎีบททาง optimization อะไรเงี้ยไม่เคยเห็นเลยอย่างเงี้ย คือเรียนไปก็ ก็คือ ได้ ได้เห็นประโยชน์แน่นอนนะคะ แต่ว่า
เรียนเสริมใช่ไหมควรลง
ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ใช้ พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะคะ
บางตัวเท่านั้นใช่ไหม
แต่ว่านะคะ อันนี้ครูจะขอนะคะ
คือควรลงไว้ก่อนก่อนที่จะไปเจอกอโทจริงๆเดี๋ยวมันจะ
เน้นนิดนึงว่าโดยมากแล้วเนี่ยนะคะตัวทางนะคะ หรือว่าสาขาทางคณิตศาสตร์ประยุกต์เนี่ยนะคะ คือตัวที่ฮิตๆเลยใช้คำว่าฮิตดีกว่าเนาะ
ไม่ลงก็ได้อืม
ที่มักจะใช้สอบประมวลความรู้
เราว่างว่าง
อย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็คือหมายถึงว่าก่อนที่เราจะเรียนจบมันจะมีบางสถาบันนะคะที่ว่าการที่คุณจะได้วุฒิปริญญาโทหรือปริญญาเอกทางสาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์เนี่ยจะต้องผ่านการสอบประมวลความรู้นะคะวิชาที่มักจะได้สอบอย่างครูเนี่ยครูบอกเลยว่าครู
อืมไม่ไปสอบ จริงๆอะถ้าหมิวไปเรียนจุฬา แต่จุฬาเขาเรียนนำไปแล้วเดี๋ยวเขาค่อยถามพี่
บอกว่าเออสาขาที่ครูจบ
ว่า
เป็น Fluid Dynamics นะคะแต่ครูต้องจบนะคะครูต้องสอบประมวลความรู้คือ Real Analysis Functional Analysis พี ดี อี โอ ดี อี Linear Numerical Analysis หกวิชานี้คือวิชาที่ครูต้องสอบประมวลความรู้
โอ้
นะคะเพราะนะคะถ้าเกิดเราแบบว่าเรียนไปแล้วเนี่ยนะคะคือไปเจอแล้วไม่ค่อยอยากจะเหนื่อยกันมากนะคะครูบอกเลยว่าตัว analysis ที่สำคัญที่ครูบอกว่า คนที่จะไปเรียนต่อคณิตศาสตร์ประยุกต์น่าจะได้เรียนไปคือตัว
โอ้โห
functional analysis
โอ้โห
นะคะเพราะว่าอะไรนะคะ
มันเยอะจังเลย
ถ้าเกิดเราเนี่ยได้เรียน สามห้าห้า เนี่ยเราจะยังมองไม่เห็นนะคะว่าไอ้ตัว functional เนี่ยเอ้ยมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ พวกเรานะคะถ้าใครลง สามห้าห้า เนี่ยจะเห็นว่าเอ้ยเวลาคุณครูเขาพูดถึงคำว่าค่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยค่าจริงลบค่าประมาณ ค่าจริงลบค่าประมาณ อะไรก็ใส่แค่ absolute อย่างเดียว แต่เมื่อไหร่นะคะที่เราไปเรียน numerical analysis แล้วเราจะได้เห็นเลยว่าประโยชน์ของ functional คืออะไรนะคะ วิธีการวัดค่าความคลาดเคลื่อนในชีวิตจริงเนี่ยนะคะไม่ได้นะคะวัดแค่ค่าสัมบูรณ์ของค่าจริงลบค่าประมาณเท่านั้นนะคะเราต้องดูด้วยว่าเราทำงานใน space ไหนด้วยนะคะแล้วเราจะต้องเลือกนะคะตัววัดนะคะที่สอดคล้องนะคะกับงานของเรานะคะเพื่อทำให้เราเนี่ยนะคะไปนะคะ analyze หรือว่าไปวิเคราะห์นะคะผลที่ได้ได้ดี พูดบอกเลยนะ คนที่จะไปต่อคณิตศาสตร์ประยุกต์ functional analysis ครูอยากแนะนำ
โอเคน่าสนครับอาจารย์แนะนำผมก็สนใจ
นะคะ เพราะว่านะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะทฤษฎีนะคะ theory of differential equation นะคะ theory of partial diff นะคะตัว numerical analysis ตัว fluid dynamics ที่ครูเรียนมาเนี่ยใช้ functional เยอะมากๆนะคะครูบอกเลยนะคะแล้วก็นะคะตัวนะคะสามสี่หนึ่งนะคะตัว ดี อี เนี่ยเนื่องจากว่าเวลาเราพูดถึงนะคะสิ่งหรือว่าโมเดลทางคณิตศาสตร์ในโลกนี้มักจะเห็นพวกอะไรคะเราจะพูดถึงพวกอัตราของการเปลี่ยนแปลงนะคะเวลาเรามี position หรือว่ามี distance ทั้งหลายเนี่ยเราจะเห็นอะไรเลย ความเร็วความเร่ง พวกนี้ใช่ไหมคะเป็นอะไรคะ ds by dt dv by dt ถูกไหมคะทีนี้นะคะเวลาเราเรียนคอร์สเนี้ยนะคะเนื่องจากคอร์สเนี้ยสามสี่หนึ่งเรามักจะได้เรียนแค่สมการนะคะเชิงอนุพันธ์เชิงเส้นครูบอกเลยว่าพูดถึงเชิงเส้นปุ๊บนะคะแก้ปัญหาได้อยู่แล้วพิสูจน์ได้อยู่แล้วนะคะ
อืม
exist and unique เนี่ยได้แน่นอน
อืม
ได้อยู่แล้ว
นะคะแล้วนะคะตัวนี้ครูบอกเนื่องจากครูเคยสอนนะครูจะบอกว่าคือมันเป็นพื้นให้เราว่าเราเห็น
เดี๋ยวเล็งไว้อัดตอนปีสาม
ได้รู้จักได้รู้ว่าจะแก้ปัญหามันยังไง แต่ว่าเวลาเราเรียนต่อเนี่ยเนื่องจากว่านะคะแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ในชีวิตจริงเราเลยเนี่ยครูบอกเลยว่านะคะถามว่าเป็นเชิงเส้นไหม
ไปสอนชีวิตหนักหนาปอละ คิดเหมือนกันไหม
ปีสองที่แบบ
จริงๆแล้วไม่นะคะเป็นนะคะไม่เชิงเส้นนะคะ
ปีสองคิดว่าพอถ้ามันสอบเราเอาปีสาม ถล่มปีสามตรงนี้
อยากจะแนะนำตัวนี้ สี่สี่หนึ่ง มากกว่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ พอมันเป็นระบบสมการไม่เชิงไม่เชิงเส้นปุ๊บเนี่ยนะคะ
เราโดนบังคับลงสี่สามเจ็ดใช่ไหม
ในคอร์สเนี้ยนะคะพวกเรานะคะจะ
ไหน
เราโดนบังคับหรือเปล่า
ได้ฝึกกระบวนการวิเคราะห์ ว่าเมื่อไหร่นะคะที่คำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์จะมีจะมีเพียงหนึ่ง
เอาไหน
สี่สามเจ็ดอ่ะ
เดียวหรือว่าระบบของเราเนี่ยเสถียรไม่เสถียรยังไงเนี่ยคือครูบอกได้เลยว่าจริงๆคอร์สเนี้ยจะช่วยให้เราฝึกวิเคราะห์ได้
ไม่เห็นเลย โอ้ย เนี่ยเหรอ
คือสามสี่หนึ่งเนี่ยครูบอกเลยว่า
โดนโดนปล่อยมันโดนบังคับไปนั่นแหละ
ไม่ได้ช่วยไม่ได้หมายว่าเขาเรียกว่าไม่ได้ค่อยได้ใช้กระบวนการการวิเคราะห์มาก
ไม่ฟาวนะ อย่าไปดื้อรั้นลงเทอมสองปีสองเลย
มากเท่าคอร์สสี่สี่หนึ่งอย่างนี้ดีกว่านะคะครูครูใช้อย่างนี้ดีกว่าเนาะนะคะเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดสามสี่หนึ่งถ้าเราเรียนจริงๆแล้วตัวนี้จะต้อง
มันลงไม่ได้หรอกมันต้องผ่านสามสามหนึ่ง
ไหนวะสามสามหนึ่ง
มีตัว มันจะมีการพิสูจน์เข้ามาผสมด้วยแต่ทีนี้เนื่องจากว่านะคะ
อ๋อแอดแคล ก็จะจะดึงแอดแคลมาตรงนี้ไง
ถ้าเกิดเราสอนนะคะลงไปลึกขนาดนั้นน่ะเด็กก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหตัวนี้นะคะ pre แค่อะไรคะแคลคูลัส
โอเคเรามาดูแผนผังตัวบังคับในนี้กัน
เรียนอาจจะไม่ไหว นะคะเนาะ
เรามีตัวบังคับอยู่ตรงนี้
เวลาเราไปเห็นตัว control ตัวนี้
ปั๊บปั๊บ
จริงๆตัวนี้ถ้าเราผ่านคอร์สนี้มาตัวนี้เนี่ย
เทอมสองเขาจะแนะนำให้เราลงตัวนี้กับตรงนี้เทอม
นะคะ
ปีสองเทอมหนึ่งนะปีหน้าเทอมหนึ่งจะลงตัวนี้กับตัวนี้
เนี่ย มันจะช่วยเรา
เทอมสองเราจะได้ลงตัวนี้กับตัวนี้
นะคะถ้าผ่าน nonlinear มานะคะแล้วก็จะไปช่วยเรานะคะในคอร์สนี้ด้วย
ปีสามเนี่ยเหรอ
ตรงนั้นอ่ะปีสาม
หรือหรือหรือแกปีสอง
ปีสามเราจะได้ลงตัวนี้
ตัวสี่สี่หนึ่งนะคะ
นี่แกพูดถึงปีสองใช่ไหมเนี่ย
จะไปช่วยตัวนี้
เออนี่ปีสองสอง
จะไปช่วยตัวนี้
Fundamental Math
ปีสามเราได้
อย่างนี้
สองหนึ่งหนึ่ง
ลงสอง
นะคะ
คืออะไรวะ
ตัวนี้สอง
สอง
สองหนึ่งหนึ่งคือ
ตัวนี้เป็นอีกวิชาหนึ่งที่จะวัดเราด้วยนะคะว่าเวลาเราเรียนสามสี่หนึ่งแล้วเราบอกกันว่าโอ้โหชอบมากอยากไปต่อนะคะ
เชลสาม
อืมอืมอืม
หนูนะอยากไปต่อคณิตศาสตร์ประยุกต์เรียนตัวนี้จะได้รู้ว่าชอบไม่ชอบ
แคลสามกับแอดแคลใช่ไหม
นะคะ
พอปีเทอมสองปั๊บเราลงเลย
อ่ะตัวนี้ สามสี่สอง
เทอมสองมันจะมีตัวสามสามหนึ่งสามสามหนึ่ง
อ่ะ ตัวนี้
จริงๆแล้วพอเรียนจากหนึ่งหนึ่งสองเราสามารถลงมาได้ตั้งแต่ต้นแล้ว
ครูบอกว่าแบบจำลองทางคณิตศาสตร์เนี่ยเวลาเราบอก
สามสี่หนึ่งนี่ก็เทอมสอง
ครูเห็นแล้วนักศึกษาปริญญาโทเดินเข้ามาหาครูบอกว่าหนูอยากทำโมเดลลิ่งผมอยากทำโมเดลลิ่งแล้วชอบคิดว่า
เขาแนะนำให้
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเมอร์เดอริง
โมเดล ทางคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นไงเป็นสมการเชิงอนุพันธ์เท่านั้นจริงๆมันไม่ใช่นะคะเพราะว่าถ้าเรานึกถึงนะคะชีวิตจริงของเราเนี่ยโมเดลเนี่ยนะคะมันควรจะขึ้นกับอะไรคะเวลาและ position หรือว่าตำแหน่งด้วยถูกไหมคะเวลาเราบอกว่า
สามหกสี่เหรอ
ณตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยนะคะคือเวลาอะไร
อ๋อโมเดลลิ่งฉันพลาดฉันมองไม่เห็นวิชานี้ไปได้ยังไง
แล้วก็ตำแหน่งของเราเนี่ยคือตำแหน่งไหน ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นครูบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเวลาเราสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าสร้างได้แล้วสามารถที่ไปอธิบายงานในชีวิตจริงได้นะคะโดยมากจะเป็นนะคะสมการเชิงอนุพันธ์ย่อยแล้วก็ต้องเป็นโดยมากจะเป็นแบบไม่เชิงเส้นด้วยนะคะตัวนี้เรียนไว้เพราะอะไรนะคะเพราะว่าเวลาเราเห็นเนี่ยเราก็เห็น d by dx d by dt พอไปเจอตัว curve ปุ๊บโอ้โหงงละ Integrate สมมติเห็น curl u y curl y บอก integrate เทียบ y ทำไมบวกฟังก์ชันของ x ด้วยอย่างเงี้ยเด็กก็จะแบบทำไมไม่บวก c เหมือนที่เราเรียนในแคลคูลัสนะคะคือคอร์สเนี้ยเรียนไปนะคะให้ไปเป็นพื้นนะคะพอเวลาเราไปเรียนนะคะตัวทฤษฎีนะคะของทาง พี ดี อี เนี่ยเราจะได้ไม่งงแล้วก็ทำไมนะไม่ให้เราตกใจมากอย่างนี้ดีกว่าเนาะอีกตัวนะคะที่ครูอยากจะแนะนำคือตัวเวกเตอร์ เนี่ยสามสามห้าเวกเตอร์นะคะเพราะว่าตัวเวกเตอร์เนี่ยที่อยากจะแนะนำเนี่ยนะคะเพราะว่านะคะเวลาเราพูดถึงเนี่ย
เนี่ยที่อาจารย์แนะนำอ่ะ ที่อาจารย์แนะนำเนี่ย ลงเทอมหน้าให้หมดเลย
คุณหนึ่ง
ตำแหน่งเนี่ยเห็นชัดเจนมากเลยตำแหน่งของเราเนี่ยเราตรง
<laughs> คุณหนึ่งมีความหลงรักในคณิตศาสตร์มาก
อาจารย์
นี้ตำแหน่ง
ใช่ไหม
บอกให้อาจารย์บอกแนะนำอ่ะให้ลงปีสองก็ลงเทอมหน้าให้หมดเลย
ของครูยืนอยู่นะคะ ถ้าเทียบกับโลกเราเนี่ยมันเป็นพิกัดอะไรคะ x y z
ปีสอง ฉันจะหมดแล้วเนี่ย จะขนไปลงปีสามให้หมดเลยเนี่ย
ถูกไหมคะ พันนะคะโดยมากเนี่ยเวลาเราทำงานปุ๊บนะคะในอนาคตว่าเวลาเราสร้างโมเดลหรือสร้างอะไรขึ้นมาทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะคะ
ที่อาจารย์แนะนำแนะนำเนี่ยลงให้หมดเลยปีเนี้ย
โอ้คุณหนึ่ง
มักจะทำงานนะคะ
คุณหนึ่งจดทันไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โดยนะคะตัวแปรอิสระมากกว่าหนึ่ง
หกตัวนะคะคุณหนึ่ง
นะคะหนึ่งตัวแปรตัวแปรตามมากกว่าหนึ่งตัวแปรเราต้องทำงานบนคอร์สนี้นะคะบน
มีแค่นั้นไม่ใช่เหรอสาม สองหนึ่งเจ็ด
Vector Analysis เราจะได้คอร์สนี้เราจะได้รู้จักเวกเตอร์ได้รู้จัก Tensor ด้วย
สองแปดหนึ่ง อะไรอะสามสี่หนึ่ง อะไรต่อ
นะคะ
อะไรนะ
ก็
แล้วก็นะคะเวลาเราเรียนเนี่ย
โอดีอีพี ดีอี
พี ดี อี มันเป็นมันต้องผ่าน
ดี อี หรือพีดี
โอดี
อีพวกเราบอกว่า
อีก่อน
เอาเหรอ
โอ้มักจะเห็นนะการหาอนุพันธ์เทียบกับอะไรคะ x y z เท่านั้น ถ้าได้ผ่านคอร์สนี้มาจะได้ช่วยให้พวกเราเห็นว่าเวลาพวกเรานะคะมีการ
แค่นี้ไม่ใช่เหรอ
transform
แล้ว
ระหว่าง coordinate เนี่ยนะคะ
Vector Analysis ไม่เรียนเหรอ
เออไม่เตือน
จาก
อะไร
x y z ไป r theta z
เนี่ย
หรือว่าไป rho phi theta เนี่ยเราจะมีการนะคะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าห้าตัวเอง
transform แบบไหนนะคะสมการของเรา
ไม่เรายก Add Cal ขึ้นมาแล้วแล้วตบตัวสังคมอีกแล้วก็
สมการเชิงอนุพันธ์ของเราเนี่ยเวลาเปลี่ยนแล้วก็จากพิกัด x y z ไปเป็น
ฉันยังต้องเรียนคอมพิวเตอร์อีก
r
จะเรียน Excel เลยเหรอ
theta z อย่างเงี้ยแปลงไปแล้วแปลงได้ยังไง
มีความมีแผนการ
นะคะครูว่าคอร์สเนี้ยนะคะ
แผนการ
อยากแนะนำอันนี้อยากแนะนำเพราะว่าครูอันนี้บอกเลยนะคะตอน
แผนปกติ
จะรู้แผนปกติเลย
ที่ครูเรียนเนี่ยครูไม่ได้ลงแล้วพอครูไปใช้จริงๆอ่ะปรากฏว่าไอเนี้ยใช้เยอะนะคะแล้วก็ไอตัวเนี้ยแล้วก็นะคะตัวที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นตัวบังคับแล้วมีประโยชน์มากก็คือสามสามหก
สองหนึ่งกับสองสองมีอยู่แค่นี้ อาจจะอาจจะตัด อาจจะตัดตัว
นะคะสามสามหนึ่ง Advanced Calculus อันนี้มีประโยชน์
ผมอาจจะตัดตัว Axiomatic ทิ้ง ตัวสามหนึ่งหนึ่งทิ้ง
นะคะช่วยพวกเราได้เยอะ
เพราะว่าพอลงผมอาจจะลงสามสองหนึ่งแล้วก็จะต่อสี่หนึ่งสี่
นะคะ พวกนี้นะคะสองตัวนี้ครูบอกเลยว่าเรียนไปแล้วเนี่ยนะคะตั้งใจเลยสำหรับคนที่จะไปต่อนะคะคณิตศาสตร์ประยุกต์นะคะพี่ต้องบอกว่าโอ้โหหนูไม่ชอบเลย
อะไรดี จะตัด Axiomatic ทิ้งต้องขอรายละเอียดก่อนอยากรู้ว่าเรียน
analysis คือหมายความว่าเราเรียนไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปทำวิจัยด้านนี้นะคะประโยชน์ของมันคือเวลาเราเนี่ยเรียนสูงขึ้นไปเราต้องทำงานวิจัยของเราถูกไหมคะแต่ว่าเรายังคงต้องอ่านงานวิจัยของคนอื่นถูกไหมคะเวลาเราไปอ่านงานวิจัยของคนอื่นเนี่ยเรารู้ไหมคะว่าเขาจะเขียนสไตล์ไหนหรือว่าเครื่องมือที่เราจะต้องใช้คืออะไรนะคะถ้าเรามีความรู้นะคะทางด้าน analysis หรือว่าทางด้านนะคะคณิตศาสตร์บริสุทธิ์ติดตัวไปเนี่ยมันจะช่วยให้เรานะคะทำงานวิจัยของเราเนี่ยนะคะได้ดีขึ้นแล้วก็ได้ง่ายขึ้นด้วย
เขาโยนข้ามฟูเรียนายไป
อ่านแล้วเข้าใจไม่ใช่โอ้โหเห็นมานะคะสัญลักษณ์นี้เกิดมาไม่เคยเห็นเลยไม่เข้าใจอย่างเงี้ยนะคะพอไป
เออ ไม่เป็นไร ที่เห็นผมหยิกหน่อยๆคือหัวของหมิวนะครับ
ปูพื้นกันใหม่ตอนนั้นนะคะมันจะลำบากนะคะแล้วก็เหนื่อยด้วยเนาะนะคะ คืออันนี้คร่าวๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครมีสาขาเฉพาะแล้วอยากต่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณครูแนะนำให้ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าปรึกษาอาจารย์ที่เขาตอบนะคะ
เดี๋ยวจะจำไม่ได้ ถ้าเห็นทางด้านซ้ายโผล่เข้ามานั่นคือหัวของเรนะครับ
เออเขาเรียกว่าจบสาขาเฉพาะทางด้านนั้นๆมาอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะคะ
ต้องการอะไร ต้องการจะประจานใครเป็นพิเศษ
อ่ะ ครูแนะนำแค่นี้แล้วกันนะคะ
ขอบคุณครับ ก็จะเห็นว่าอาจารย์แต่ละท่านให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากเนาะรายละเอียดมันเยอะเราฟังไม่ทันอาจจะตามข้อมูลได้จากท่านอาจารย์นะครับจะเห็นว่าจัดเต็มกันทุกคนเลยเนาะ
ตรงนี้
ก็งั้นหัวข้อต่อไปนะก็คือบางคนเนี่ยอาจจะ
บอกแล้ว การเรียนภาคปกติ
ไม่อยากเรียนต่อละนะอยากอาจจะออกไปทำอย่างอื่นสักพักแล้วค่อยกลับมาเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะงั้น
ไอ้ออกไปทำอย่างอื่นสักพักก็น่าสนใจเว้ย
อาจารย์ ดรอภิชาติเกียรติประพันธ์เนี่ย
เออประโยคนี้น่าสนใจ
อาจารย์ท่านจะมา แนะนำเรื่องการประกอบอาชีพนะว่าเอ๊ะจะไปทำอะไรนะ ก็ก็เชิญรับฟังเลยครับ
สถิติที่น่าสนใจสำหรับนักศึกษาคณิตศาสตร์
ทดสอบ กราบเรียนหัวหน้าภาคนะครับคณาจารย์แล้วก็สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะครับก็เวลาล่วงเลยนะครับ
ถ่ายไว้เถอะสไลด์นี้ก็ได้นะคุณค่า
เอาว่าผมเข้าประเด็นเลยนะครับไม่เสียเวลา
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ คราวนี้ ในส่วนของผมนะครับ รับผิดชอบในเรื่องของเรื่องวิชา minor นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ในเรื่องของ วิชาที่เราจะไปศึกษาต่อที่ไม่ใช่คณิตศาสตร์นะครับ มีใครในที่นี้ที่กะว่าคิดว่าไม่เรียนต่อปริญญาโททางคณิตศาสตร์นะครับ อาจจะไปต่อสาขาอะไรก็ไม่รู้มียกมือเลยฮะ
มีไหมมีไหม
มีไหมฮะ
มีไหมมีไหม
โอเค อ่ะตอนนี้
ทอยเหรอ
อ่าก็มีเหมือนกันนะ
ตกอู่
โอเคนะครับเอาใครไปต่อเป็นครูยกมือนะครับโอเค อยากทำงานเป็นครูนะเอาละครับ พวกเราก่อนที่อาจารย์จะให้ข้อมูลอ่าพวกเราว่าเราจะเรียนอะไรเราอยากไปดูก่อนไหมครับว่าพี่ๆจบแล้วไปทำอะไรกันบ้าง นะครับ อันนี้สำคัญมากพวกเรานะครับ บางทีเราไม่รู้ตัวนะครับ ว่าตอนที่เราเรียนเนี่ยเราก็เรียนไปเรื่อยๆ
เรียนไปเรื่อยๆ
เราก็ไม่รู้นะจะทำอะไร
เออ
แต่ถ้าเราเห็นพี่ที่ไปทำงานแล้ว เราจะเห็นภาพออกนะครับแล้วเราจะเห็นภาพรวมอย่างที่บอกว่าเรียนคณิตศาสตร์นะครับ
เอาเร็ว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 ๆฮะ
บางคนชอบไม่ชอบนะครับสุดท้ายไปทำอะไร
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
นะจะดูเหมือนกันเยอะเลยนะ
เอาเลย
ลองดูนิดนึง ผมจะเอาข้อมูลของจริงนะครับ ก็คือจากบัณฑิตนะครับคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งผมเก็บรวบรวมจากปี สองแปด เอ่อ สี่แปด นะครับ ถึง ห้าสอง แล้วก็พอดีผมลาศึกษาต่อนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นวิทยากรนะครับ ก็เลยไม่ได้เก็บข้อมูลต่อ แล้วก็เพิ่งมาเก็บข้อมูลปรากฏว่าข้อมูลที่คณะมันหายไปนะ มันก็เลยได้ปี ห้าห้า นะครับ รับปริญญาเพิ่งล่าสุดนี่เองนะ ข้อมูลใหม่เลยนะครับ แต่ ห้าสาม ห้าสี่ เดี๋ยวจะลองพยายามค้นดูให้ได้นะว่าคณะเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนนะ อ่า โอเค เอาละ จะเป็นเรื่องของการศึกษาต่อการทำงานและการว่างงานนะครับ แล้วก็เรื่องของวิชาโทนะครับ ในหนึ่งปีเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยเข้าเรื่องเลยเถอะครับ
ข้อมูลเราน่าสนใจมากนะ อันนี้ผมไปไวๆเพราะเวลาไม่มีนะเดี๋ยวจะไป
มาแล้วผมเอ้ยเขา จะอ๋อก็จะไวไป
ไปไป
อะไรนะ โอเค ข้อมูลนี้ถ้าพวกเราสนใจเดี๋ยวจะลงเว็บให้นะครับ เพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ลงให้นะ เอาละครับ ลองดูสถานะการทำงานนะครับ ปรากฏว่า นะครับพวกเราศึกษาต่อนะครับสูงไหมฮะ
เห็นไหมเนี่ย
ประมาณ เอาว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขั้นต่ำนะโดยเฉลี่ยบางปีนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกเราอาจจะบอกว่าไม่อยากศึกษาต่อแต่สุดท้ายพวกเราศึกษาต่อกันเป็นส่วนใหญ่นี่ภายในหนึ่งปีนะ ไม่นับคนที่จบไปทำงานแล้วกลับมาเรียนต่อเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องศึกษาต่อที่สำคัญมากผมถึงจะจะเน้นตรงนี้นะครับว่าจะเรียนอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะงั้นวางแผนไกลๆเราอยากเรียนต่ออะไรคือเราเรียนเหตุที่ผลที่ศึกษาต่อเยอะก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราเรียนเนื้อหาที่เข้มข้นเนาะแล้วบางทีไปใช้งานแล้วมันใช้ไม่เต็มที่อ่ะเรารู้สึกมันมันอยากกลับมาเรียนอยากความรู้ให้มันแน่นนะนึกออกไหมแต่อาจจะไม่เป็นคณิตศาสตร์นะอาจจะเป็นสาขาอื่นนะครับแล้วก็ลองดูภาวะงานทำนะครับ ก็ก็โอเคนะแล้วก็บางปีไม่มีงานทำเลยนะ คนทำงานไม่มีเพราะว่าเรียนต่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วหางานทำนี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างตรงนี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้นนะนะครับแล้วก็อย่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่จริงๆหมายถึงคนเดียวนะที่ยังไม่มีงานทำในหนึ่งปีแต่ว่าจริงๆผมลองไปสำรวจดูว่าที่ไม่มีงานทำเนี่ยเพราะอะไรลองมาดูนะครับที่ไม่มีงานทำนะครับไม่ได้เป็นเหตุผลว่าหางานไม่ได้นะ เพิ่งลาสิกขา ยังไม่อยากทำงาน รองานตอบรับอยู่เกรด สามจุดศูนย์หก นะให้เห็นว่าไม่ใช่เขาหางานไม่ได้นะเกรด สามจุดศูนย์หก ได้อยู่แล้วนะครับอยากเที่ยว ไปเกณฑ์ทหารอันนี้ปีล่าสุด เห็นไหมแปลว่าพวกเราเนี่ยนะครับศักยภาพสูงมากคือจริงๆถ้าเอางานเราได้หมดอะแต่ว่ามีเหตุผลส่วนตัวนะไม่เอา เอาละครับศึกษาต่อลองดูนะครับใครอยากเป็นครูบ้าง เป็นครูเป็นอาจารย์ ตอนนี้นะครับไม่รู้นะครับว่าพวกเราอยากเป็นครูกันขนาดไหนแต่ว่าจากผลสำรวจนะครับปรากฏว่าสุดท้ายพวกเราไปเป็นครู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับเพราะเพราะฉะนั้น
เออโห
มันอาจจะมีหลายเหตุผลนะครับในตอนแรกเราอาจจะรู้สึกว่าคณิตศาสตร์โหเรียนทำไมมันยากจังเลยแต่สุดท้ายไปทำงานอื่นมันก็ไม่ได้ใช้ความรู้เต็มที่เนาะแล้วตอนนี้ทราบใช่ไหมครับว่าครูคณิตศาสตร์ในประเทศไทยในขาดแคลนตอนนี้เรามีครูที่สอนในโรงเรียนเนี่ยที่ไม่ใช่คณิตศาสตร์เยอะมาก แล้วถามว่าคนจบวทบคณิตศาสตร์ดีกว่าไหม ดีกว่าแง่ๆอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราอยากทำงานไม่มีตกอยู่แล้วนะครับพวกเราพวกพี่ถึงไปทำกันเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับก็ไปเรียนวิชาชีพครูต่อคณิตศาสตร์จริงๆประมาณอันนี้ข้อมูลนี้นะครับเดี๋ยวนะ อันนี้ทั้งหมด ทั้งหมดเก็บมานะครับ หนึ่งร้อยหกคนนะครับ
มันมองไม่เห็นน่ะ
ปรากฏว่า ไปเป็นเราเรียนคณิตศาสตร์ต่อจริงๆนะครับป.โทนะสิบเจ็ดคนเรียนเศรษฐศาสตร์กันสักหกคนนะคณิตศาสตร์ประยุกต์ก็มีไม่มากนะสี่คนนะครับ แล้วก็คณะนาก็ไม่มากนะสี่คนนะแต่ก็เป็นน่าสนใจนะครับอันนี้คณิตศาสตร์ก็ยังน้อยกว่า เรียนครูนะจิตวิทยาก็มีนะครับศึกษาศาสตร์สถิติ bioinformatics รู้จักไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
อ่าเดี๋ยวผมแนะนำให้ให้ทราบอีกทีรุ่นพี่ของเราไปเรียน bio bioinformatics ที่ภาควิชาคอมพิวเตอร์นะครับโดดเด่นมากนะครับกลายเป็นคนไม่แบบว่าเรียนดีมากๆ เขาเขารักทุกสาขาวิชาแต่คณิตศาสตร์ทำได้ดีที่สุดเพราะว่าคณิตศาสตร์เราแน่นสุดท้ายแล้วเรียนต่อสูงๆใช้คณิตศาสตร์เยอะมากนะครับสาขาอื่นเรียนเคมีเรียนชีวะมาเขาอยากได้คณิตศาสตร์มากกว่านะครับเขาบอกว่าอันอื่นมัน train ง่ายแต่ train คณิตศาสตร์เนี่ยยากมากนึกภาพออกไหมคนที่ไม่ได้คิดนานๆนะไม่ได้ใช้คณิตศาสตร์นานๆมาสอนใหม่ยากแต่คนที่ใช้คณิตศาสตร์นานๆเนี่ยแล้วก็ไปแค่เรียนเรื่อง นิยมวิทยานิดหน่อยในสาขาอื่นง่ายไหมง่ายกว่าเยอะนะฮะ โอเค เอาล่ะลองดูนะครับ
ทำไมเรารู้สึกว่าเรามาถูกทาง
วิศวกรรมคอมพิวเตอร์แล้วก็ต่อสองคนนะครับสถิติ
อยู่ก็รู้สึกว่าเรามา
ดีครับ
วิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับตรงนี้ก็มีภาษาอังกฤษ วิศวกรรมโลจิสติกอันนี้ปีล่าสุดเลยนะครับเพิ่งไปต่อมานะครับอยู่ที่มช วิทยาศาสตร์อันนี้เขาไม่ได้ระบุนะว่าอะไรอันนี้รู้สึกต่อที่มหิดลหลักสูตรการสอนคณิตศาสตร์ศึกษาอันนี้อาจจะเป็นพวกประกาศนียบัตรวิชาชีพด้วยนะแต่เขาอาจจะเขียนเป็นอย่างนี้ผมก็ลงตามที่เขาระบุนะไม่ไม่อยากแก้ให้มันเป็นกลุ่มเดียวกันเราไม่ระบุสามคนนะครับรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยหกคนก็เรียนตามนี้นี่คือภาพมองเห็นภาพนะครับคราวนี้ลองดูนิดนึงบางสาขานะครับผมไม่ได้ลงคือข้อมูลเมื่อกี้หนึ่งร้อยหกคนเนี่ยบางคนนะครับไม่ได้กรอก ก็คือไม่ได้กรอกข้อมูลให้คณะและบางส่วนก็คือว่าเขาเรียกว่าไม่ได้มาเขาเรียกว่าไม่ได้มารับปริญญาเพราะงั้นแล้วเป็นรุ่นพี่ด้วยนะที่เรามีไปศึกษาต่อก็เช่นคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับที่กปภอะไรเขาเรียกว่ากรม กรมประกันภัยนะก็จะมีรุ่นพี่เราไปทำงานอยู่ที่นั่นด้วยนะครับอ่านะถ้าใครอยากเป็นนักประกันภัยรายได้สูงมากเลยนะครับ
ยังหายไป
วิศวกรรมเครื่องกลนะครับรุ่นพี่เราไปเรียนเยอะมากเลยนะครับปรากฏว่าเด็กวิศวะไม่ต่อวิศวกรรมเครื่องกลปโทเด็กที่ไปต่อคือเด็กคณิตศาสตร์เจ๋งไหม เจ๋งมากเลยนะเพราะว่าวิศวกรรมเครื่องกลเป็นวิชาที่ยากที่สุดวิชาหนึ่งในคณะวิศวะเด็กวิศวะไม่กล้าเรียนเรียนแล้วก็ตกเป็นแถวแต่นักคณิตศาสตร์ไปเรียนต่อปโทเลยโอเคไหมปเอกด้วยตอนนี้มีปเอกเลยนะ
โอ้
ภาษาศาสตร์เมื่อวันก่อนผมไปเจออ่าไปเจอ ไปเจอเขาเรียกว่า ศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ดรประเสริฐ ณ นครรู้จักไหมฮะ
มาเรียน
ท่านเป็นปูชนียบุคคลของประเทศแล้วนะอายุเก้าสิบสามแล้ว
โอ้โห
ท่านนะครับบอกว่า ท่านบอกว่าคนที่มาเรียนภาษาศาสตร์เนี่ยต้องเรียนคณิตศาสตร์มา หรือเรียนสถิติใช้หัวคำนวณเยอะๆนะเราจะเรียนภาษาศาสตร์ง่ายมากแต่คนที่เรียนภาษาศาสตร์มาก่อนนะทิ้งคณิตศาสตร์มาเขาจะเรียนภาษาศาสตร์ยากเพราะว่าหัวสมองที่ใช้คณิตศาสตร์กับภาษาศาสตร์มันอยู่ส่วนเดียวกัน
โอ้โห เกี่ยวใช่ไหมไม่เคยรู้มาก่อน
นึกไหมฮะเราเทรนมาตลอด
ไม่เคยรู้มาก่อน
ตอนนี้เรามีรุ่นพี่กำลังเรียนปริญญาเอกนะเกือบจบแล้วเทอมสุดท้ายแล้ว
ใช่จริง
นะครับไปเรียนภาษาไทยภาษาพม่าตอนนี้เป็นราชบัณฑิตอยู่ใน
ฮะ ทำไมมันรู้สึกไม่เกี่ยวข้องกันเลย
ราชบัณฑิตผู้เชี่ยวชาญภาษาล้านนานะครับเป็นคนคิดศัพท์ต่างๆที่ใช้ทั่วประเทศแล้วโอเคเก่งไหมรุ่นพี่แล้วนะรุ่นน้องอาจารย์ประมาณสามปีนะครับ
เอาจนได้
ภูมิศาสตร์ตอนนี้เราก็มีรุ่นพี่เรียนปริญญาเอกอยู่นะครับนะครับเพื่อนอาจารย์แนนเนี่ยนะโอเค เอาละคราวนี้ลองดูงานที่ไปทำเอางานที่ไปทำผมไม่พูดแล้วกันนะเอาว่าเดี๋ยวผมลงเว็บให้นะครับนี่ปีห้าห้าล่าสุดเนาะเป็นครูเป็นที่ไหนบ้างนะครับอย่างผมยกตัวอย่างอันเดียวอย่างปีล่าสุดอย่างคนนี้ทำที่เบเบทาโก้นะครับอยู่ที่ลพบุรีคนนี้นะครับเงินเดือนมากที่สุดในรุ่นนะฮะปรากฏว่าไม่ได้เป็นครูไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างเลยนะเจ้าหน้าที่คลังสินค้านะได้หมื่นห้านะครับอันนี้ล่าสุดตอนจบปุ๊บนะได้หมื่นห้าเลยตั้งแต่ยังไม่มีนโยบายรัฐบาลหมื่นห้านะฮะ เอาละแล้วก็อาจารย์มีให้ทุกปีนะปีห้าสองห้าหนึ่ง สี่เก้า สี่แปดเอาผ่านไปเลยเนาะมีงานเยอะแยะเลยนะครับ ข้อเสนอแนะรุ่นพี่ที่ให้มา อืมผ่านแล้วกันนะโอเค
อืม
จริงๆอยากพูดแต่เวลามีนิดเดียวจริงๆฮะเพราะว่าผมไม่อยากนะฮะไม่อยากเอ่อเอาเวลาคนอื่นนะเขาแนะนำเรื่องการหางานให้น้องๆเนี่ยนะครับว่าหางานยังไงนะครับแล้วก็ ต่อไปเป็นวิชาโทข้อมูลเยอะมากนะแต่แต่มีประโยชน์นะ วิชาโทนะครับรวมถึงห้า สี่แปดถึงห้า ห้าสองแล้วก็ปีห้าห้านะครับปรากฏว่าพวกเราไปเรียนเศรษฐศาสตร์เยอะที่สุดนะครับสามสิบหกคนนะครับ
ว้าว
จากทั้งหมดกี่คนเดี๋ยวนะจากทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนนะครับเรียนเศรษฐศาสตร์สามสิบหกบริหารธุรกิจสามสิบห้า
ว้าว
คอมพิวเตอร์สามสิบห้าเยอะมากนะครับตรงนี้แล้วก็สถิติรองลงมานะครับเป็นยี่สิบสี่
ว้าว
ยี่สิบสี่ภาษาอังกฤษก็เรียนเยอะบริหารการศึกษานะครับอันนี้เป็นปีล่าสุดนี่แปดคนเลยนะ ที่เพิ่งจบไปนะครับ
เดี๋ยวแปลกๆมีปีเดียว
อันนี้เขาเรียนง่ายนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะ
เอ๊ะ
จิตวิทยานะครับอันนี้เป็นศึกษาศาสตร์ครับจิตวิทยาสามคนปรัชญาสองคน
ปรัชญาสองคน
มีท่องเที่ยวด้วยนะครับฟิสิกส์ก็มีนะครับ บัญชีญี่ปุ่นศิลปศาสตร์ศิลปศึกษา เทคนิคภาพเคลื่อนไหวอันนี้แอนิเมชันนะครับลูกศิษย์ผมก็เรียนไปเรียนคนจริงๆต้องมีข้อมูลมากกว่านี้นะครับเพราะเป็นปีมันหายไปสองปีนะครับเรียนที่วิจิตรศิลป์นะครับ แล้วก็คณิตศาสตร์ แล้วก็
เดี๋ยวนะ
ไม่ระบุเจ็ดคนนะครับ
คณิตศาสตร์นี่หมายความว่าไง
คราวนี้เราก็ลองดูภาพนะครับว่าเราอยากเรียนอะไรเพราะงั้นพอนึก
วิชาโทคณิตศาสตร์
อยากจะเรียนอะไรนึงดูสถิติรุ่นพี่นิดนึงนะครับแล้วก็ลองนึกว่าพวกเราเนี่ยถนัดเราอยากจะไปทำงานอะไรต่อนะครับอยากไปสายการเงินการธนาคารเศรษฐศาสตร์อันนั้นก็อีกสายหนึ่ง
แล้วปรัชญาจะไปสายอะไรต่อ
สายครูใช่ไหมครับก็เป็นอีกสายหนึ่งใช่ไหมครับหรือจะเป็นนักวิชาการจะเรียนต่อทางสถิติไม่เอาละคณิตศาสตร์ก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะพวกเราเรียนดีเราเรียนคณิตศาสตร์แล้วไปต่อสถิติง่ายครับง่ายมาก
ไม่ไม่จริงไม่จริง
โอเค เอาละประมาณนี้ เอกสารอ้างอิงตามนี้นะ เอางี้ถามตรงมีใครอยากได้ข้อมูลนี้ไหมฮะเดี๋ยวผมจะลงให้มีใครอยากได้ข้อมูลนี้บ้างถ้างั้นผมจะไปลงเว็บให้นะครับอาจารย์ก็อยากได้นะ
อาจารย์อยากได้เต็มเลย
ข้อมูลนี้ดีนะครับเพราะว่าไม่ได้หาที่ไหนได้ง่ายๆเสียดายนะถ้าผมเป็นวิทยากรทุกปีผมจะทำให้หมดทุกปีเลยนะตอนนี้ข้อมูลมันอาจจะหาไม่ได้แล้วนะเอาละข้อมูลนี้จะอยู่ที่เว็บไซต์ผมนะครับอติชาติ ดอท คอม มันจะมี section ในส่วนที่ข้อมูลสำหรับนักศึกษานะครับไปคลิกตรงนั้นจะมีข้อมูลเรื่องการทำกิจกรรม
รู้สึกใช่ไหมว่ามันเบี้ยว
การแนะนำการศึกษาต่อทำไมต้องเรียนคณิตศาสตร์มีหมดเลยนะคลิกเข้าไปดูได้โอเคอ่ะจบแล้วนะหนึ่งสไลด์หนึ่งอันนะ
น่าอับมากเลย
ต่อไปนะครับอันนี้ผมจะพูดจริง